ในสองนาทีนี้เราจะพาคุณไปพบกับสถานที่แห่งหนึ่งที่นี่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองภูเก็ต จะขับรถมาก็ดี หรือจะปั่นจักรยานมาก็ได้ ที่นี่เต็มไปด้วยความสวย ความสนุก ความอร่อยครบจบในที่เดียว ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับดนตรีสดเพราะๆ มุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะมาก และโหเธอ หวานเจี๊ยบ แม่ค้าสวย เอ้ย ใจดี ที่นี่มีสินค้าให้เลือกซื้อหลากหลาย ทั้งขนม เครื่องดื่ม ปิ้งย่าง หมา เอ้ย หมาล่า อาหารทะเล เสื้อผ้ามือหนึ่ง มือสอง หรือมือที่สาม เอ๊ะ อันนี้ไม่น่าใช่ และยังมีร้านให้ไปต่อสำหรับคอปาร์ตี้ด้วยนะ ที่นี่คือที่ไหน ก็ตลาดชิววาหนึ่งไง ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เท่ๆ เก๋ๆ สไตล์เมืองภูเก็ต ชิลๆ ไปไหน ไปชิววาไง ที่นี่เรารอคุณอยู่นะ